ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกคนครับ ผมสายเขียวครับ ผมจะมาปลูก ทุเรียนเล็กให้พี่ๆน้องๆได้เล่กันแบบไม่ตายเลยครับ ผมปลูกมาหลายปีแล้วไม่ตายเลย ไม่ต้องรดน้ำด้วย ทำเลยครับ เบ็ดเพิ่มครับ เอาเบ็ดไว้ก่อนครับ เพื่อกันความชื้นไหลออกไปครับ เสียบครับทำรูปพอประมาณนะครับนะ นี่ครับ ทำรูปพอดีทุ่งครับ ถ้าเราทำให้มันรวนทุยความชื้นมันจะหายไปไว ครับ แล้วก็เอาหน้าดินมาใส่ก่อนครับ หน้าดินพวกนี้มีไนโตรเจนนะครับ เพื่อนๆเออนี่แหละครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นด่างครับ นี่ครับ มันไม่มีแร่ธาตุครับพี่น้องเออ ซึ่งเราก็ ไปหลักลูกครับ นี่ครับ ไอ้นี้เดียวก็มันจะสลายเป็น ยูมิกครับ พวกกล้วยนี่เป็นยูมิกได้ครับนี่มันมีกากใยครับ นี่ครับต้นกล้วยได้ครับ เหล็กปอห่อครับ เก็บความชื้นครับนี่ครับ นี่ครับ แม่รากสัมผัสกับดินโดยตรงครับ ไอ้นี่ครับมีความชื้นครับ นี่ครับ ติดแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตักดิน มายาอยู่หน้าดินครับ นี่ครับ เสียบไปครับ นี่ครับ ทำเรื่อยๆครับเรา ทำส่วนเองครับไม่ต้องเคบครับ เราทำป่าไม่กับเรื่องของเราครับ แต่เราต้องรับผิดชอบครับนี่ครับ ตัวถ้าทำถุงไปเราก็ ไม่มีความหมายครับ นี่ครับ อย่างผมปลูกข้างต้นกล้วยครับเพื่อความชื้นครับ เดี๋ยวก็คลุมดินครับ ตัวนี้ปิดความชื้นครับ นี่ครับ นี่นำส้มขวัญไม้กับฮิวมิกนิดๆครับ มันจะมีสารไนโตรเจนอยู่ นี่ มาตั้นไว้อยู่ในนี้ครับนี่ครับฮิวมิกครับทำรูมาร์คผมครับ ผมอ่านมาครับ นี่ลดกรดครับ ลดค่า pH ครับ แต่ผมยังไม่ได้วัดที่ครับเดี๋ยวเครื่องวัดมาผมจะวัดค่า pH ในดินให้ดู ผมก็จะเปลี่ยน ทำให้อินทรีย์ได้พ้นให้ได้ครับ ไม่เว้ยครับ เคมีผมไม่อ่านชีดครับ เคยรักเคมีก็ไปเคมีครับ ชีวภาพต้องรู้ครับ ไม่ต้องยุดยอดครับแค่พืชสมบูรณ์ แค่พืชสมบูรณ์เราก็ได้ผลผลิตที่ดีเลยครับเราไม่ต้องไปยุดรากครับ นี่ครับ เพียงแค่เราใส่ปุ๋ยให้ตรงเวลาครับ เราต้องรู้ธาตุอาหารหลักอาหารรองให้ดีครับ ถ้าเราใส่ อาหารหลักกับอาหารรองมันก็จะไม่ช่วยครับมันกินไม่ได้เต็มที่ เราต้องเข้าใจอาหารหลักอาหารรองครับ เราทำใบเราต้องใช้อาหารหลักครับ อาหารรองใบแก่แล้ว เราเตียวลูกนั่นคืออาหารรองครับ ครับ ครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าแล้วครับวันนี้ปลูกทุเรียน สายเขียวครับ กดไลค์กดติดตามด้วยครับ ผมจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูว่า อินทรีย์พลาดเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเคมี นี่ครับ หมอกก้อนเกยโซมอย่างแรงครับ เป็นการถูหมดเลยครับตอนนี้ออก ถือว่าผ่านครับ น้ำส้มก่อนไม้ลิตร100 บาทครับคุ้มครับ กดไลค์ครับจุ๊บป๊อก